สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูนางนะคะ
คุณครูเอิญนะคะ
เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยเป็นยังไงบ้างคะครูเอิญ
ความปลอดภัยหมายถึงการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ ในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ตัวอย่างเช่น การเดินทางหรือว่าการขับรถนะคะ เราควรดูสัญญาณไฟจราจรก่อนข้ามทางเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนนะคะ
วันนี้คุณครูเอิญมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำบ้างคะ
วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ
เกี่ยวกับอะไรคะครูเอิญ
จะเป็นกิจกรรมปะติดฝาขวดน้ำเป็นป้ายไฟจราจรค่ะ เราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะ กระดาษใบงาน สี ฝาขวดน้ำ กระดาษสีที่ตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ และก็กาวค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆหยิบกระดาษที่เป็นสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วก็ทากาวค่ะ ด้านที่เป็นสีขาวนะคะ เด็กๆแตะไม่ต้องเยอะมากนะคะ จากนั้นให้เด็ก แปะเข้าไปข้างในฝาขวดน้ำนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ จะได้รูปวงกลมพอดีนะคะ จากนั้น ให้เด็กๆกลับด้านฝาขวดน้ำที่เราติดสีแดงนะคะ แล้วก็ทากาวค่ะ ทากาวนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วให้เด็กแปะลงช่องไฟจราจรช่องที่หนึ่งจะเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนั่นเองนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆ ทากาวด้านที่เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็แปะลงด้านในฝาขวดน้ำ แล้วก็แปะลงช่องที่สองค่ะ อ่าต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ ให้เด็กๆทากาวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับด้านฝานะคะ แล้วก็แปะลงไฟช่องที่สามค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ จะได้ผลงานออกมาประมาณนี้ค่ะ
นี่คือไฟสัญญาณจราจรนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คุณครูเอิญคะสีแดงมีไว้ทำไมคะ
สีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ให้รถหยุดนะคะ แล้วให้เราสามารถเดินข้ามทางได้ค่ะ แต่เราต้องเดินข้ามทางม้าลายนะคะ
ค่ะ แล้วไฟจราจรสีเหลืองล่ะคะครูเอิญ
สีเหลืองหมายถึงให้รถชะลอความเร็วนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ เป็นสัญญาณไฟจราจรให้รถขับผ่านไปได้นั่นเองนะคะ
หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืม เก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอและภาพถ่ายส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูนางกับคุณครูเอิญต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ